ครับ วันนี้พี่จะมาทำวัสดุปลูกครับ มีขุยมะพร้าว วัสดุปุ๋ย ชีวภาพ แล้วก็แกลบครับ ที่หมักไว้ก่อนหน้านี้ครับ แต่ใส่แกลบ เผาไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมีโพแทสเซียมทำให้ดินเป็นกรดครับ แล้วทำให้ดินเปรี้ยวครับ เนี่ยครับ อันนี้อิมปี้ หมักเอาไว้กับ แกลบไม่เผาครับ นั่นนะครับ แกลบดิบครับ แล้วก็ ใส่ขุยมะพร้าวครับ แล้วก็หมักกับ หมักกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มะพร้าวครับนี่พี่ทำไว้ก่อนหน้านี้ครับ ก็ผสมครับ ครับจะขนลงมาให้หมดเลยนะครับ